อันนี้ลูกไก่ฟักมาได้สองวันแล้วนะครับ ได้มาสามสิบเจ็ดตัว นะครับ เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะโดนลมโดนฝนนะครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มวันนี้ก็จะพามาดูเทคนิคการอนุบาลลูกไก่ยังไงให้รอดในช่วงฤดูฝนในช่วงที่พายุเข้านะครับผมเพราะหลายฟาร์มนะครับมีปัญหามากๆเลย ในการที่ว่าเราสามารถที่จะเพาะลูกไก่ออกมาพอออกมาเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าสุดท้ายสมมุติออกมา ยี่สิบสามสิบ ตัวสุดท้ายเหลือแค่สี่ตัวห้าตัว มันจะต้องอนุบาลยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สิบเก้า พฤษภาคมหกห้านะครับฝนกำลังตกเลยนะครับ แต่ลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่เราอนุบาลในกรงลอยไม่มีปัญหานะครับผม นะครับไปนี้ก็จะสบาย แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องเก็บเขาเข้าสู่รังนะครับ รังหรือว่ากล่องนะครับ เก็บเขาเข้าตรงนี้ แล้วก็เอาไฟอบอุ่นให้เขาได้อย่างสบายนะครับ ลูกไก่นะครับ จะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจะไม่โดนดินไม่โดนสิ่งสกปรกนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกไก่ฟักมาได้สองวันแล้วนะครับ ได้มาสามสิบเจ็ดตัว นะครับ เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะโดนลมโดนฝนนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดตอนช่วงโดนลมโดนฝนหรืออากาศหนาว เราก็จะเก็บเขาเข้าสู่รังนะครับผม คอกอนุบาลนะครับ ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบนะครับ ความยาวนะครับ ยาวตรงเนี้ยเมตรยี่สิบตรงเนี้ยน่าจะมาสัก หกสิบถึง แปดสิบเซนนะครับผมเพราะเราจะได้เอื้อมมือมือได้ครบทั้งหมดนะครับ ในควานควานจับ นะครับ หรือว่าเก็บลูกไก่นะครับ จะได้ไม่ปวดหลังมากนะครับ แล้วก็ลูกไก่นี้เราไม่ไม่รอด
หนาวไป
ยัง
ท่านจะหยังไปลูก
บ่แข็งแรงดีปกติ หลังจากที่เราเก็บ มาใส่ถังแล้วนะครับเราก็เอาหลอดไฟมาใส่นะครับ หลอดไฟก็พยายามให้มันเบี่ยงเบี่ยงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมหรือถ้าเกิดตอนช่วงนี้นะครับคือช่วงนี้เรารู้แล้วว่ามันหนาวหนาวแน่ๆหนาวเย็นแน่ๆอันนี้เราไว้ตรงกลางได้เลยนะครับ ลูกไก่ก็จะมารวมกันนะครับ ลูกไก่ก็จะมารวมกัน ถ้าเกิดว่าเห็นลูกไก่มารวมกันลักษณะแบบนี้ เราจะแนะนำสมมติว่าเราอยู่ที่ อ่า สี่สิบ วัตต์ให้เราเปลี่ยนเป็น หกสิบ ถ้าเกิด หกสิบ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นร้อยเพราะว่าเรารู้ได้แล้วว่าอันนี้คือความอบอุ่นไม่เพียงพอนะครับผมอันนี้เราต้องเพิ่มวัตต์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่มวัตต์เราอาจจะเพิ่มหลอดไฟอีกหนึ่งดวงก็ได้นะครับผมนี่คือเทคนิคในการที่จะอนุบาลลูกไก่ให้มันรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยสำคัญนะครับผมเรื่องพวกนี้สำคัญมากเพราะหลายคนเนี่ยสูญเสียไก่จากการ อนุบาลที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เสียหายจากช่วงฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยอันนี้คือปัญหาใหญ่มากเลยฟักออกมาได้อย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยสุดท้ายเลี้ยงมา เหลือไม่ถึงสิบตัว สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ตู้ฟักไข่นะครับต้นกล้าฟาร์มก็มีให้บริการนะครับตั้งแต่ขนาดห้าสิบฟองแปดสิบฟอง ร้อยฟองและหนึ่งร้อยห้าสิบฟองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมและรับประกันเรื่องของการทำความชื้นระดับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพื่อนๆที่จะซื้อตู้ฟักไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนต้องเคลียร์กับคนขายให้ได้ก่อนนะครับว่าสามารถที่จะรับประกันเรื่องของการทำความชื้นสำคัญนะครับความชื้นเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลย